สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในช่องต้นจัดอนิเมะกันนะครับณวันนี้นะครับ ผมนะครับจะมาอัปเดตกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ My Hero Academia ครับ เอาจริงๆ ผมอาจจะทำเรื่องอื่นก่อนถ้าผมเพิ่มเข้ามาครับ แต่ยังไงผมต้องอัปเดต เพราะว่า จริงๆผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากหรอกแต่ ผมก็จะทำเท่าที่รู้เรื่องครับ ซึ่ง ผมจะอัปเดตหลังจากนี้ แล้วอีกสักแป๊บผมก็ จะไม่ใช่อีกสักแป๊บดิ หลังจากนั้นนะคะ สักน่าจะ1วันได้ครับ ผมก็จะมาลงคลิปกันต่อนะครับ ซึ่ง ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพราะผมเนี่ยได้ไปเปลี่ยนโปรไฟล์ช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และรูปภาพที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือโปรไฟล์ของช่องนี้นี่เองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วย